นะคะ ไปนะคะ ปลาร้า สวัสดีค่ะวันนี้ของกินถิ่นอีสานนะคะจะมานำเสนอเมนู แกงเห็ดขอนนะคะใส่ผักหวาน ใส่ไข่มดแดงแล้วก็ใส่ปลาย่างด้วยนะคะใส่ปลาย่างวันนี้ได้ปลาย่างหอมๆมานะคะ เดี๋ยวให้ดูส่วนผสมนะคะ วันนี้เราจะ แกงไข่มดแดงนะคะไข่มดแดงสวยๆนี้เลยนะคะ ใส่ปลาย่าง วันนี้เราได้ปลาดุกมานะคะนี่ หอมๆเลยนะคะกรอบๆหอมๆเลย เห็ดขอน ผักหวานเด็ดมากนะคะนี่ผักหวาน อันนี้ก็จะเป็นพริกแกงของเรานะคะก็จะมีหอมมีกระเทียมแล้วก็พริกแห้งนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยคือใบแมงลักหอมๆของเราจากสวนที่เพิ่งเก็บมานะคะ โอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวรอเอาไปล้างทำความสะอาดจากนั้นคือเราก็จะมาแกะปลาย่างต่อ เตรียมล้างทำความสะอาดนะคะ นี่ก็จะเป็น ปลาย่างนะคะที่เราได้มาหอมๆสวยๆเลยนะคะอันนี้เราก็จะแกะออกก่อน ไปทำกันเลยค่ะ เราก็เติมน้ำลงไปนะคะอันนี้เราก็ไม่ต้องเติมน้ำเยอะก็ได้นะคะตามชอบเลยนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักครู่นะคะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะเราก็เอาพริกแกงที่เราโขลกไว้ใส่ลงไปนะคะ แล้วนะคะ เราก็ใส่เห็ดของเราลงไปนะคะเห็ดขอนที่เราล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ปลาย่างหอมๆของเราลงไปนะคะ ถ้าใครชอบน้ำเยอะก็เติมน้ำลงไปอีกหน่อยก็ได้นะคะ ตามชอบเลย อันนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เห็ดก็สุกแล้วนะคะ นี่เราก็จะใส่ไข่มดแดงของเราลงไปนะคะ หอมมากเลยค่ะ หอมปลาย่าง จากนั้นเราก็ใส่ผักหวานลงไปเลยนะคะ หอมปลาย่างมากเลยค่ะ ถ้าใครชอบน้ำมากก็เติมน้ำลงไปหน่อยก็ได้นะคะ แต่เชฟเนี่ยไม่ชอบน้ำเยอะนะคะ เอาตามชอบเราเลยนะคะ ก็ปรุงเครื่องเลยนะคะ ผงนัวนะคะ ขาดไม่ได้เลย น้ำปลาร้า น้ำปลานะคะ ปรุงรสได้ตามชอบเลยนะคะ ถ้าใครชอบผักหวานแบบสุกๆก็ต้มนานหน่อยนะคะ อันนี้ก็เชฟก็ไม่ชอบสุกมากนะคะ สีสัน วันนี้ได้เมนูเด็ดมากเลยค่ะ หอมปลาย่างด้วย ใบแมงลักนะคะ ใส่ลงไปเลย คนพอให้ผักสลดนะคะ ให้ใบแมงลักสลดก็ ปิดแก๊สได้เลย พร้อมเสิร์ฟ หอมมาก อยู่ใกล้ๆ โอ้โห เมนูเด็ดมากเลยค่ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ แกงไข่มดแดงใส่ปลาย่าง เห็ดขอนผักหวาน